ส่วนถ้าเราเองไปสาบานกับเขาแล้วไปรับปากกับเขาแล้วไปสัญญาว่าจะทำอย่างนี้ให้เขาแต่ไปทำอีกอย่างนึงไม่ให้ตามที่เขาขอเขาขอแบบนี้มาสัญญาเขาจัดแต่ไปจัดอย่างอื่นอันนี้ก็ไม่ดีก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำมาค้าขายเนี่ยก็ไม่ดีเหมือนกันการทำธุรกิจก็ไม่ดีเหมือนกันเพราะไปรับปากเขาไว้แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราสามารถจัดไปตามที่เขาขอเขาอยากได้อะไรเราก็จัดไปแค่นั้นอันนี้ก็ค้าขายก็ดีแต่ว่าไม่ได้กำไรมากมายอันนี้เกิดจากการที่เราไปรับปากคนอื่นแล้วเราไปรับปากใครก็แล้วแต่เราก็ให้ตามที่เขาประสงค์สัญญาเขาว่าจะทำอย่างนี้ให้รับปากเขาว่าจะทำอย่างนี้ให้ก็ให้เขาไปตามนั้นคนที่ไปสัญญาหรือไปรับปากคนอื่นเขาแล้วทำให้การค้าขายได้กำไรคือคนที่ไปรับปากอะไรเขาแล้วก็จัดให้ตามนั้น แล้วก็ให้มากกว่าที่เขาขอมาพ่อแม่เราต้องการอาหารแค่นี้เราก็จัดให้ท่านตามประสงค์มากกว่านี้ภรรยาเราต้องการสิ่งนี้เราก็ให้สิ่งนี้สามีเหมือนกันหรือสมณพราหมณ์ท่านอยากจะได้สิ่งใดเราก็ให้มากกว่าที่ท่านเรียกขอมาอันเนี้ยเวลาคนทำมาหากินเนี่ยจะได้มากกว่าเหมือนเราค้าขายเนี่ยเราจะได้กำไรที่ดีได้กำไรมากกว่าอันนี้ก็คือในการไปรับปากคนอื่นเพราะนั้นเวลาที่เราไปรับปากใครก็แล้วแต่เราเองก็ต้องกลับมาพินิจพิจารณาแต่ทีนี้ถ้าเราไม่สามารถทำได้เวลามันผ่านไปนานแล้วลืมเราจะทำอย่างไรนึกไม่ออกไอ้คนที่เราไปรับปากก็ตายไปแล้วหรือเราเองก็ไม่รู้ว่าไปรับปากเขาเรื่องอะไรไปสัญญาเขาเรื่องอะไรใช่ไหมไปสาบานกับเขาเรื่องอะไรนึกไม่ออกจะทำยังไงถ้าเรามีเจตนาที่ไม่ทำอันนี้เหมือนเป็นการไปพูดโกหกเขาการไปพูดโกหกพระเจ้าก็บอกว่ามีโทษวิบากกรรมอย่างเบาก็คือถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริงคือเราจะถูกใส่ร้ายถูกใส่ความก็เหมือนเราไปโกหกเขาอ่ะเราไปสัญญาเขาเราก็ไม่ทำตามที่เราสัญญาเราพูดไร้สาระไปอ่ะไม่ทำอย่างที่เราพูดไม่มีสัจจะพอไม่มีสัจจะคำพูดของเราก็ไร้สาระเพ้อเจ้อไปก็จะมีโทษอีกวิบากกรรมก็จะทำให้คำพูดของเราไม่น่าเชื่อถือเวลาเราจะพูดอะไรติดต่องานทำอะไรคำพูดของเราไม่มีน้ำหนักไม่น่าเชื่อถือนี่คือวิบากกรรมจากการพูดเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องมาพินิจพิจารณาอยู่แต่ถ้าสมมุติว่าเราเองไม่ได้มีเจตนาที่จะลืมแต่ว่าเรานึกไม่ออกจริงๆก็ให้เห็นโทษตรงเนี้ยเห็นโทษโดยความเป็นโทษเราคิดเราไปทำอย่างเนี้ยแล้วเราเป็นทุกข์ต่อไปเราเองก็ระมัดระวังสำรวมระวังต่อไปไม่ต้องไปคิดไปพูดแบบนั้นอีกไม่ต้องไปสาบานกับใครไม่ต้องไปสัญญากับใครเราก็ไม่ทำดับความคิดที่เป็นอกุศลตัวนี้ไปเพราะว่าถ้าเรามัวแต่มานั่งคิดอย่างเงี้ยมันก็คือเกิดเจตนาที่จะนำพาให้ตัวเองเนี่ยจมปลักอยู่กับไอ้ความคิดเนี่ยหรือสร้างกรรมทางกายทางวาจาทางใจอยู่เงี้ยอยู่ตลอดเวลาหลายๆท่านเองจึงทุกข์กับสิ่งเหล่านี้ ฉะนั้นเมื่อมันผ่านไปแล้วก็ให้เห็นโทษโดยความเป็นโทษแล้วก็ทำคืนทำตามก็คือเรารู้ว่าไอ้ความคิดหรือเราไปรับปากใครหรือสาบานกับใครแล้วมันมีโทษนะรู้สึกเราต้องคิดเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยพวกเราก็อาศัยสัญญานี่แหละที่นำมาคิดใหม่คือความจำในเรื่องต่างๆที่เราทำไปที่เราคิดเราพูดเราทำไปแล้วก็เกิดความจำสิ่งเหล่านั้นก็เอามาปรุงใหม่เพราะนั้นเราก็จะเกิดความเล่าร้อนอยู่ตลอดแล้วก็จะแสวงหาสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดบางทีนึกได้ก็จะไปที่ที่เราเคยไปมันก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เราเนี่ยเกิดความทุกข์อยู่ตลอด